สวัสดีค่ะก็พบกันนะคะที่ช่องการอนุรักษ์นะคะ
สวัสดีครับ
วันนี้การมาเป็นพิธีกรแทนอาจารย์เชษฐ์
ครับ ครับ
ก็มาเยี่ยมนายกถึงบ้านนะคะ
ครับผม
วันนี้ก็จะมาชมในส่วนของพระทองคำที่นายกถือครอง
ครับ ก็อันนี้เป็นเหรียญเจริญพรหมายเลขสิบสามซึ่งเป็นองค์ดังของวงการตั้งแต่ในอดีต ก็คือพระองค์นี้ลงเริ่มลงคอลัมน์ตั้งแต่ปีห้าแปด ห้าเจ็ดช่วงห้าเจ็ดห้าแปดโดยพี่ไตรเทพ
โอ้อันนี้เก็บเก่ามากเลยนะคะเพราะว่าอันนี้ส่องจากในกรอบในในส่องผ่านพลาสติกลงไปเลยนะคะ
คมชัดลึก <laughs> ใช่ครับ ใช่ ครับ
ก็ยังเห็นเนื้อทองคำ
ใช่ อันนี้คือเลี่ยมกันน้ำล้อม
อือฮะ
ล้อมเพชรแล้ว แต่ก็
พระ
อันนี้คือองค์ดังที่ลงแล้วทุกคอลัมน์ในอดีตเลยครับ
กันกันถามนิดนึงค่ะนายกในส่วนของพระหลวงปู่เนี่ย
ครับผม ครับ
ส่วนใหญ่จะเป็นพระปั๊ม
ใช่ครับ พระปั๊มถูกต้อง อย่างที่ผมย้ำ
ลักษณะการปั๊มเนื้อ
ครับ
เนื้อเขาจะเป็นแบบนี้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เนื้อ คืออันนี้เราเข้าพันเอ็กเนี่ย จะเห็นอะไรมากกว่ากล้องสิบเอ็กเห็น
ค่ะ
แต่คือหลวงปู่อย่างที่บอกว่าเขามีเอกลักษณ์ของเขาในการในการปั๊มพระ คือในในยุคนั้นถือว่าเป็นเป็นระดับสูงเลยในการปั๊มืเทคโนโลยีในการปั๊มตอนนั้นนะครับ
อ ม
แล้วก็ความผิวตึงความชัดเจนในพระในองค์พระ จะมีให้เราเห็นแบบชัดเจน โดยเฉพาะเนื้อทองคำที่ผมชอบนำมาโชว์ เนื่องจากว่ามันมีตำหนิอะไรที่ให้เราเห็นได้เยอะแยะ ตัวหนังสือจะเป็นแท่งเป็นสันมีตัวซ้อนมีอะไรอย่างที่ที่ย้ำเสมอครับ ซึ่งของปลอมมันทำไม่ได้
อืม
<laughs> ครับ
อันนี้เป็นเจริญพรล่าง
ใช่เจริญพรล่างเบอร์สิบสาม
อันนี้คือถ้าอยู่ในกรอบยังเห็นชัดเจนขนาดนี้
ใช่ครับ อันนี้ซูมทะลุ <laughs> ใช่ครับ
แล้วแล้วคิดดูถ้ามันเห็นชัดๆอ่ะ จะสวยขนาดไหน
ถ้าเห็นองค์จริงท่านจะรู้ บางคนเขาบอกพระหลวงปู่นี่มีชีวิต เหมือนกับจมูกนี่หายใจได้เลย
เอ
<laughs> ในจมูกนี่แทบจะมีรูเลยนะครับ
อ
ต้องใช้คำนี้กันเลย
สวยมาก ขนาดขนาดนี้อยู่ในกรอบพลาสติกนะคะเนี่ยดูลักษณะ
ครับ ใช่กรอบแล้วก็เลี่ยมไว้นานจัดแล้ว
ตัวหนังสือคมชัดลึก
<laughs> ครับคมชัดลึกเป็นแท่งเป็นสัน และการปั๊มเนื้อทองคำอย่างที่บอกว่าเขาเรียกว่าอะไรนำฤกษ์ทองคำนำฤกษ์ของหลวงปู่ส่วนใหญ่จะมีเนื้อทองคำทุกรุ่น
อ๋อใช่
เนื่องจากท่านนำฤกษ์ด้วยทองคำก่อน แต่จะจำนวนมากหรือน้อยหรือจะอยู่กับคนธรรมดาหรือจะอยู่กับใครก็อีกเรื่องหนึ่งนะครับแต่เอกลักษณ์ของพระปั๊มจะมีและพื้นผนังจะตึงเห็นไหมครับ
อ๋อ อือฮึใช่ค่ะ
รอบๆตัวหนังสือนี่
รอบตัวหนังสือด้วยตึงมาก
ผิวจะตึงเลี่ยม
คือเหมือนลักษณะการกดลงไปเลย
ใช่ครับ คือการปั๊มต้องปั๊มจริงๆ อย่างที่บอกพระแท้ก็จะมีรอยปั๊ม ซึ่งมันชัดเจน แล้วก็พระหล่อก็จะต้องมีคราบเบ้า ถ้าเป็นหล่อโบราณ แต่ปัจจุบันเนี่ยที่เราลืมมักจะมองข้ามกันตรงนี้ ตรงรอยปั๊มกับคราบเบ้าไปมองหาแต่จุดต่ายตังกันพอเจอก็เอากลับมาบ้าน
ใช่ค่ะ จริงๆพระโบราณเนี่ย
<laughs> ครับ
พระที่ทำตั้งแต่สมัย สองพันห้าร้อย
ครับผมใช่
ต้นๆ กับ สองพันห้าร้อย รุ่นหลังๆ อย่าง สามห้าสามหก เนี่ย มันก็จะลักษณะต่างอยู่แล้ว
ครับ ต่างกันแล้วครับ ต่างกันด้วยเทคโนโลยีเลย คือประมาณสองหนึ่งสองสองเนี่ย ช่วงช่วงเปลี่ยนผ่านปีสองห้าสองหนึ่งสองศูนย์
อืม
สองสองเปลี่ยนผ่านบางบางหลวงพ่อบางเกจิจะเป็นอัพเป็นรุ่นใหม่แล้ว
อ๋อ
ครับ
ลักษณะการทำก็ต่างกันแน่นอน
ต่างกันเยอะเลยครับ
ถ้าคนสัมผัสพระรุ่นเก่าเราจะรู้สึกเลยว่าพระรุ่นเก่า
ใช่ครับ คลาสสิก <laughs> ใช่ต่างกันมาก
กับพระรุ่นใหม่มันต่างกันมาก ถ้าเราเล่นเราเล่นเรารู้เราเพราะถ้าเราจับอยู่ทุกวันทุกวันเราจะรู้ว่าอันไหนแท้อันอันไหนของเก่าอันไหนของใหม่
ครับ ถูกต้อง ใช่แค่สีโลหะบางคนบางหลวงพ่อนี่บอกได้เลยถ้าเป็นยุคเก่าอย่างหลวงพ่อคงบางอพร้อมหลวงพ่อคูณหลวงปู่ทิมอย่างเงี้ยครับ
อืม อ๋อใช่ค่ะ
บางทีแค่สีโลหะนี่สามารถบอกเราได้ครึ่งแล้ว
ใช่ใช่เพราะว่ามันต่างกันที่เทคนิคเทคนิคมากเพราะว่าสมัยใหม่เรามีเทควิวัฒนาการ
ใช่ครับ ถูกต้อง ครับ ใช่วิวัฒนาการใช่
ดีขึ้น ใช่อันนี้แหละ
แล้วก็เนื้อโลหะโลหะยุคเก่าเราไม่สามารถย้อนอดีตไปสั่งทำมาได้
ใช่อันนั้นคือวัฒวัฒนธรรมของการทำพระ
ตัวนี้สำคัญ ใช่ครับ
แต่แต่ของชมรมเราเราจะมีวัฒนมีการเปลี่ยนแปลงเล็กน้อยคือมีการเช็คให้เห็นเลยว่า
ครับผม ครับ ใช่
สีทองเนี่ยคือทองแท้ๆไม่ใช่เปียกทองหรือไม่ใช่คอผสม
ใช่ถูก
โอเคครับ มาต่อกันเลยก็คือตอนนี้เหรียญเจริญพรที่ได้ถ่ายทำกันมานะครับ ก็ตอนนี้เราก็มาเช็คค่าทองคำนะฮะจากเครื่อง X-ray Fluorescence นะครับ ตอนนี้ก็ได้ค่าทองคำอยู่ที่ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับ ค่าเงินอยู่ที่ ห้าจุดสี่แปดเปอร์เซ็นต์ ตามสูตรการสร้างเนี่ยมันประมาณนี้ใช่ไหมครับท่านนายก
ใช่ครับก็ตัวนี้อย่างที่ครับผมเคยนำเรียนไว้ตั้งแต่สมัยก่อน ว่า ทองคำเนี่ยที่นำเข้ามาคือจะไม่ได้สกัดอะไรออกไปเลยในตอนนั้นนะครับจะนำเข้ามาเป็นเป็นทองคำเป็นก้อน เป็นแร่ทองคำแล้วก็มาทำพระกัน
โอเค
อย่างที่บอกด้วยเทคโนโลยีในสมัยปีหนึ่งเจ็ดซึ่ง
โอเคนั่งนั่งเลย
เทคโนโลยีมันยังการสกัดการแยกอะไรมันไม่ทันสมัยเนาะ แล้วก็อย่างที่คุณอาท่านบอกว่าชนวนมวลสารได้ผสมเงินไปเยอะอะไรอย่างเงี้ยครับ
นั่งเลย
ในในชุดพระหล่อ
ครับ
ครับ
ครับผมก็เป็นเหรียญทองคำนะฮะ
ครับอันนี้คือองค์ดังของวงการเลขสิบสามคือตั้งแต่ในอดีตที่ผ่านมาในตอนนั้น
เหรียญทองคำ อ๋อ ครับผม ครับผมซึ่งก็ได้ลงหนังสือ
ลงหนังสือแล้วก็โปสเตอร์ปฏิทินอะไรเงี้ยครับ
ด้วยนะ
คือน่าจะทุกคอลัมน์แล้วนะที่เกี่ยวกับพระเครื่อง
โอเค โอเคครับ
ก็น่าจะน่าจะทุกคอลัมน์แล้วเพราะว่ามันต่อเนื่องหลายปีจัดครับตั้งแต่เข้าวงการ
ครับ
พระทองคำคือทองคำ
ใช่ทองคำต้องมีเปอร์เซ็นต์เท่าไหร่ซึ่งสำนักพุทธศาสนาระบุไว้ชัดเจนนะครับถ้าท่านศึกษาจริงเขาจะบอกเลยว่าผู้ที่ทำพระทองคำจำหน่ายแม้ณปัจจุบันเนี่ย
ใช่ อือฮึ
คุณต้องมีทองคำส่วนผสมในพระกี่เปอร์เซ็นต์ถึงจะจำหน่ายเป็นพระทองคำได้
อ๋อ
ไม่ใช่คุณจะใส่เท่าไหร่ก็ได้ตามตาม
สองเปอร์เซ็นต์ได้ไหมคะนายก
<laughs> ใช่ไม่ใช่เราจะใส่แค่หกสิบแล้วเราบอกว่าจำหน่ายเป็นพระทองคำอันนั้นผิดกฎหมาย
อืมจริงๆต้องเท่าไหร่คะ
ซึ่งบอกว่าปัจจุบันมีการควบคุมขั้นต่ำต้องแปดสิบขึ้นไปครับ
อืมแต่ถ้าแต่แต่คือณอันนี้คือณปัจจุบันแต่ถ้าถ้าย้อนไปนานๆเนี่ยหกสิบเราก็ถือว่าเป็นพระทองคำแล้วใช่ไหมคะ
ณณปัจจุบัน ครับผมใช่ครับ ใช่ ใช่ย้อนกลับไปในอดีตเจ็ดสิบห้า หกห้า หกสิบในอดีตเขาถือเป็นพระทองคำเนื่องจาก
อืม
การทำพระทองคำในสมัยก่อนเขาไม่ได้เน้นว่าทองคำแพง
อ๋อ
เขาเน้นเนื้อหามวลสารที่จะร่วมจิตร่วมใจใส่กันเข้าไปมากกว่า
อื มอืม
แต่หลักๆนำเลิกก็คือทองคำเป็นหลัก
อืม
เขาตั้งใจว่าทำพระทองคำชุดนี้เพื่อแจกผู้มีอุปการะคุณ
อืม
ก็คือใส่ไปแต่ก็จะเน้นชนวนมวลสารเข้าไปเยอะก็เลยทำให้เปอร์เซ็นต์น้อยลง
แต่ แต่จะบอกว่าของชมรมเราอ่ะไม่ได้เช็คได้เฉพาะพระทองคำนะคะ
ใช่ครับ
เราเช็คได้ทุกเนื้อ
ทุกเนื้อทั้งผงทั้งอะไรได้หมด
ทุกเนื้อเพราะว่าเดี๋ยวทางชมรมอ่ะทางทางการอนุรักษ์เนี่ยจะเอาเครื่องเช็คมวลสารเครื่องเช็คโลหะ
ครับ ใช่ครับ
ไปร่วมในงานประกวดพระเครื่องในวันที่สิบนี้ด้วย
ใช่ครับ
ถ้าถ้าถ้าสมาชิกท่านใดก็ติดต่อได้นะคะ
ครับผม
ในถ้าค่าเช็คในราคาที่กันตั้งก็คือองค์ละสามร้อยบาท
ใช่ครับ
ก็คือเป็นเป็นราคาสมาชิกจริงๆใช่
ใช่แล้วก็ตรวจทางวิทยาศาสตร์รับรู้เลยครับเป็นที่ยอมรับต่างชาตินี่คือที่เขาเข้ามากันเนี่ยงานประกวดที่มักจะเห็นต่างชาติ เอฟ ซี ต่างชาติมาอยู่กับผมบ่อยๆก็คือมาที่งานนี้ซะส่วนใหญ่แล้วก็
อือฮึ
เขาให้การยอมรับ เนื่องจากสมัยก่อนเราก็ตรวจมาตรฐานให้เขาอยู่ด้วยว่าเรามีมาตรฐานจริง
เราไม่ต้องเราไม่ต้องคาดคะเนว่าทองคำแน่หรือเปล่าเราใช้ความมั่นใจดีกว่าตอนตอนนี้
ๆใช่ครับ ถูกต้องและที่ผ่านมาคือต้องบอกว่าในลูกค้ากลุ่มลูกค้ากลุ่ม เอฟ ซี เนี่ยโดนพระทองคำกันเยอะ
<laughs> ใช่ค่ะ
ที่ซึ่งเป็นพระแค่เปียกทอง
ใช่ใช่
น้ำหนักดีนำ
น้ำหนักดี
นำมาหลอกขายกันโดนมาเยอะนะครับ เอฟ ซี ผมโดนหลายคน ซึ่งอย่างที่บอกบางอย่างความโลภมันพาไปเรื่องเล่ามันพาไป
ใช่
<laughs> ต้องบอกงี้
คืออย่าว่าอย่างนั้นอย่างนี้
ครับ
ของเราเราก็เคยเจอ
ใช่ เราเคยเจอ
เราเคยเจอพระเปียกทองทองสองเปอร์เซ็นต์สามเปอร์เซ็นต์ห้าเปอร์เซ็นต์หรือสิบเปอร์เซ็นต์อะไรอย่างเงี้ยจริงๆอ่ะมันก็คือการหล่อโบราณ
ครับ ใช่ ครับ ใช่ครับ
หรือว่าการทำพระแบบโบราณเหมือนกันโดย
ใช่แล้วก็ฉาบผิวมันหนาๆ
ใช่ แต่อันนี้อันนี้คือการความมั่นใจคือพระ
แล้ว ครับใช่
ทองคำคือทองคำ
โกหกไม่ได้ครับ
ทองคำเนื้อเงินนวะ
ใช่
อะไรพวกนี้เราก็มีการเช็ค
ผสมอะไรเท่าไหร่กี่เปอร์เซ็นต์เราจะรู้และเราสามารถสื่อไปถึงประวัติการสร้างว่าในตอนนั้นหลวงปู่ท่านใส่อะไรไปบ้าง
ใช่ ใช่
ถ้ามีอะไรเยอะคือแท้ถ้ามีเนื้อเงินเยอะคืออย่างที่บอกรุ่นนี้ผู้สร้างเขาคุยว่าเขาผสมผิดไปนะเขาใส่เงินเข้าไปเยอะหน่อย ก็
อืมเราก็สามารถพิสูจน์ได้ด้วย
เลยทำให้เนื้อพระออกขาวใช่เราก็เลยรู้เลยว่าอ๋อมันแท้นะเพราะพระเรามีเนื้อเงินเยอะ
ใช่
ซึ่งเป็นแบบนี้จริงๆครับพิสูจน์ได้หมดแล้วมันจะนำสืบไปได้ต่อไป
ใช่ค่ะ อืม
แต่เบื้องต้นก็ฝากงานประกวดดีๆมีคุณภาพซึ่งเป็นชมรมพี่น้องถือปัจจุบันนี้ผมถือว่าเป็นพี่น้องกันแล้วเพราะว่าร่วมสู้กันมาตั้งแต่เริ่มต้นตั้งแต่ยังไม่มีอะไรยังไม่มีชื่อเสียง
ค่ะ ยังไม่มีอะไรเลย
ยังไม่มีอะไรรับใช้พ่อแม่พี่น้องมาตลอด
<laughs> เป็นเด็กเป็น ค่ะ
<laughs> ครับ
ก็ก็กันก็ฝากงานด้วยนะคะวันที่สิบกรกฎาคมนี้นะคะสองห้าหกห้าที่ราชภัฏบางเขนนะคะตึกวิพุทธวิไลค่ะ
ฝากด้วย
ถ้ายังไงก็เจอกันได้นะคะ
ครับผมแล้วก็พบกับผมในงานเช่นเคยครับฝาก เอฟ ซี ทุกท่าน
ค่ะ
งานดีๆมีมาตรฐานครับไม่อยากให้พลาด
ค่ะ
เช่นเคย
ค่ะ สงสัยอะไรก็สอบถามมาได้ทาง inbox ข้างล่างนะคะ แล้วก็ส่วนเบอร์โทร แล้วก็ Facebook ไลน์ YouTube ติดต่อกันได้เลยตลอดเวลานะคะ
ครับผม งั้นพบกันที่งานดูแลต้อนรับแบบพี่น้องแบบญาติมิตรเหมือนเดิมครับ
ค่ะ กินฟรีทั้งงานนะคะกันโอเค
ใช่
กินฟรีทั้งงาน
ครับอาหารเครื่องดื่มฟรีแล้วก็มีของขวัญให้พ่อแม่พี่น้อง
ของขวัญที่ระลึกแจกกลับบ้านด้วยค่ะ
ครับเป็นที่ระลึก
ถ้ายังไงเจอกันวันที่ สิบ กรกฎาคมนี้นะคะขอบคุณคะ
ฝากด้วยครับสวัส่ดีครับ